สายเยอะขนาดนี้กว่าเขาจะติดพี่เสร็จจะไม่ได้นอนตีสามอะ
ไม่ถึงค่ะ
อ๋อ
ไม่ถึงค่ะ
จะนอนหลับไม่ได้
สายเยอะ ผมนึกว่าหุ่นยนต์ ผมเคยเห็นคนทำสลีปเทสผมบอกว่าสายเยอะๆไง
กูไม่คิดว่าจริงจริง กูไม่คิดว่า ลงในคางเลย
เหยียดขาข้างขวา
ฮะลง ลงขา
กระดกปลายเท้าค่ะ
ลงขาเลยเหรอ การนอนเกี่ยวกับขา ผมเพิ่งรู้นะ
อันนี้เราจะดูเรื่องขากระตุกค่ะว่าตอนนอนมีขากระตุกร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ
อ๋อ อย่านะ
พอแล้ว
อย่าไปมากกว่านี้นะ มันจะอยู่กับผมได้จริงเหรอตอนเช้าผมก็เจอหมดแล้วเนี่ย
คือดิ้นได้ปกติเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า
ทุกวันนี้ผมนอนตื่นเช้ามาบางวันเสื้อผมหายไปเลย ผมพูดจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะ
เหลือเป็นกำเลย
ไม่น่าล่ะกูเห็นละมีแผ่นรองฉี่ตรงนั้น
อ๋อ
กูคิดอยู่เอ๊ะกูว่าน่าจะมีคนไข้สักคน
เห็นแล้วกูฉี่แม่งเลย
มีคนไอ้เหี้ยไม่ไปเลยสัตว์
ชวนกันหัวเราะทำไมกันเนี่ย
จะมาตายเจอจริง เหี้ยมันจะแตก ไอ้เหี้ยตัดอยู่ดี บ้าตายอยู่พยาบาลบอกผมว่าถ้าจะเข้าน้ำบอก จะมาช่วยมันจะทันไหมเนี่ย
แล้วมากกว่าครึ่งทางแล้วค่ะ
อ่ะ โอเค
อันนี้เพิ่งครึ่งทางเลยนะครับ
อีกไม่กี่เส้นเองไม่ถึงสิบเส้นก็เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้ถ้าสมมติว่าแบบเราสะบัดนิดนึงอะไรเงี้ยมันหลุดเลยไหมครับ
ไม่หลุดค่ะ
เอาอย่างเงี้ยถ้าพันคอทำไงเนี่ย
กูจะหลับไหม ให้ทาย จะช็อตกูไหมเนี่ย ตอนเนี้ยกูไม่ได้พะวงเรื่องการหลับ
อ่า
ตอนเช้ากูจะรอดไหม มึงคอยลุกขึ้นมาดูกูนะว่า ว่า
เดี๋ยวแบกเมื่อนด้วย
ว่าว่าจี้จี้นะ
โอ้ เคลียร์เลยอ่ะ
มึงว่ากูป่วยปะ
ที่รัก เขาบอกเธอว่าให้เอาของที่จะทำให้เธอนอนสบายไป
เดี๋ยว อ่า
กูถามจริงนี่มึงนอนสบายปะ นะ
มึงว่ากูจะหลับปะ